พอดีใน episode ที่ 3 ที่ผมเริ่มทำเนี่ยก็เพิ่งมาสังเกตว่า UI มันเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ ถ้ายังไงใครตามมาจาก episode 1กับ 2 นะครับ ลองเริ่มจาก episode นี้ก็ได้นะครับ หลักการก็อาจจะไม่ยากคล้ายๆกันนะครับ option ก็จะอยู่ทางขวาไม่ก็ทางซ้ายนี่นะครับ สวัสดีครับสำหรับ episode นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำแอป แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำ episode ที่ 2 นะครับ แนะนำให้ไปทำ episode ที่ 2 ก่อนนะครับ ใน exercise นี้เนี่ยจะใช้โมเดลการทำแอปใน episode ที่ 2 นะครับ โดยที่โมเดลเก่าใน episode ที่ 2 เนี่ยก็คือหน้าแรกของเราจะทำเป็น map location ใช่ไหมโดยที่ถ้าเราจิ้มที่ pin เนี่ยมันก็จะเด้งไปที่ detail ของแต่ละร้าน แล้วก็ list ของทุกร้านเนี่ยก็จะมีขึ้นมาตามนี้นะครับ โดยที่เราจิ้มไปปุ๊บตรงนี้ก็จะมี detail ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะซ้ำกันนะครับ แต่ Design ที่เราจะทำในวันนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ก็คือในหน้าแรกเนี่ยผมจะทำเป็นหน้า category ในนี้ก็จะแบ่งอาจจะแบ่งเป็นภาคหรือแบ่งเป็นจังหวัดนะครับ โดยที่เวลาที่เราคลิกปุ๊บมันจะเด้งไปที่หน้า map ก่อน แล้วก็แสดงให้เห็นว่าที่เที่ยวในจังหวัดนั้นนะมีตรงไหนบ้างนะครับ แล้วพอจิ้มที่ pin ตรงที่เที่ยวในจังหวัดนั้นๆปุ๊บก็จะมีข้อมูลของแต่ละจังหวัดขึ้นมาให้นะครับ โดยที่อันนี้ก็เป็นจังหวัดแรก อันนี้ก็เป็นจังหวัดที่2นะครับ โดยยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีจังหวัดกขคงนะครับ คลิกที่จังหวัดขอ มันก็จะเด้งไปที่ map จังหวัดขอนะครับ แล้วก็มันก็จะโชว์ pin ของแต่ละที่ขึ้นมา แล้วก็จะแสดงข้อมูลของที่เที่ยวแต่ละที่นะครับ แท็บ2เนี่ยเราจะสร้างหรือไม่สร้างก็ได้นะครับ แท็บ2นี้ก็จะมีหน้าที่เก็บข้อมูลของทั้งหมดนะครับ เพื่อที่เวลาเราซอสหาจะได้ซอสได้นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ โดยเวลาที่เรา Design แอปเนี่ย เราก็จะใช้โมเดลนี้นะครับ ถ้าตามกันมา2 episode แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำเนี่ย เราก็จะเตรียมข้อมูลให้พร้อมก่อน โดยที่แท็บแรกนะครับ ผมจะตั้งเป็นภาค แต่ละแท็บนะครับ ผมก็จะตั้งเป็นภาคกลางก่อน กลาง เหนือ อีสานนะครับ ตะวันออก โดยที่ข้อมูลเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของชีตนี้ไว้ใน description เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนสามารถเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ ในภาคนะครับ ผมก็จะมีภาคเป็นภาคกลาง ภาคเหนือ อีสานนะครับ ตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ แล้วก็ข้อมูลนี้ผมจะเอาเป็นภาพแบบอย่างเดียวนะ ผมก็จะใส่รูปนะครับ ตรงนี้ผมทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาหา ในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย ผมจะเอาของภาคกลาง ซึ่งก็คือเอากรุงเทพอย่างเดียวแล้วกันนะครับ ผมจะเอาภาคละ 1 จังหวัดแล้วกัน จะได้รวดเร็วในการหานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ดูคลิปอยากจะไปเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับ อย่างแรกผมจะมาดูใน True ID ก่อนนะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างอ่ะ ในภาคกลางเนี่ย ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีชื่อนะครับ มีที่อยู่นะ ชื่อ แล้วก็มีรูปนะครับ ที่อยู่ พิกัด เวลาเปิด เบอร์โทรนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ เราอาจจะเติมคะแนนเข้าไปด้วยนะครับ เหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะก๊อปข้อมูลตามนี้เลยนะครับ โอ้มีคำอธิบายด้วย ที่อยู่นะครับ พิกัด ถ้าในที่ที่เราหามาไม่มีลิงก์พิกัดให้นะครับ ให้เราเอาชื่อมา search ใน Google Map นะครับ คลิกขวาที่ pin หลังจากนั้นกดอันแรกนะครับ กดผู้อันดับอันแรก มันจะ copy to clipboard เราก็มา paste ตรงนี้ได้ เปิดปิดนะครับ ถ้าเราก๊อปมาแล้วฟอนต์มันเปลี่ยนไม่เป็นไรนะครับ โทรไม่มี เว็บไซต์ ตรงคะแนนนี้ให้เว้นว่างไว้นะครับ ให้ทำแบบเนี้ยกับทุกอัน เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลของทุกภาค ภาคละประมาณ 3-4 ที่นะครับ
75 years later.
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าแรกเนี่ยเราก็จะใส่ภาพไปนะครับ ผมจะ search คำว่าที่เที่ยวภาคกลางนะครับ พอข้อมูลเราพร้อมแล้วไปที่เว็บ Glide นะครับ ปิดพวกนี้ไปเลยทำไม่ใช่ละ ถ้าเข้ามาในเว็บ Glide แล้วนะครับ จะสังเกตว่า Glide เนี่ยได้ปรับเปลี่ยน UI ไปนิดหน่อยนะครับ เรามากดที่ขวาล่างเลือกเป็น Dark Mode ได้นะครับ หลังจากนั้นมาที่ New App นะครับ มันจะมีให้เราใส่ข้อมูลใน Glide Table ด้วย แต่รอบนี้เราจะเลือกเป็น Google Sheet เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก Thailand All Tour นะครับที่เราเตรียมไว้ ข้อมูลเนี่ยก็จะไปลิงก์มาจากชีตเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือ UI ใหม่ของโปรแกรม Glide นะครับ จะคล้ายๆของเดิมแต่ก็จะไม่เหมือนซะทีเดียว อย่างแรกที่เราจะสังเกตนะครับแท็บนะครับจะเปลี่ยนมาอยู่ทางซ้ายบนนี้นะครับ แท็บเนี่ยมันจะ allow แค่4แท็บนะครับ ให้เราย้าย แท็บทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ตรง side menu นะครับ ให้เหลือแค่แท็บภาคเป็นหน้า Home นะครับ ก็จะเป็นกลางตะวันออกอีสานเหนือใต้นะครับ ให้เรามาปรับประเภทของสไตล์ของหน้าแรกนะครับ เลือกที่ภาค แล้วก็มาเลือกที่ card นะครับ เราสามารถคลิกที่ inline list นะครับ ก็จะเป็น option อื่นๆขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้ปรับเหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับ ก็ปรับ size นะครับ แล้วเราก็มาปรับ header นะครับให้เป็น ข้อมูลต่างๆนะครับ เราอาจจะปิดไปเลยก็ได้ให้เหลือแค่ header ตัวนี้นะครับ ถ้าลองย้อนกลับไป episode ที่แล้วเนี่ย เวลาที่เรา customize อันนึงแล้วนะครับ อันอื่นก็จะเป็นแบบเดียวกันไปด้วยนะครับ จะสังเกตว่าพอเราทำแค่อันเดียวเนี่ย เวลาที่เราไปคลิกที่ pin อื่นนะครับ แล้วกดเข้ามาข้อมูลข้างใน อันอื่นก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วย ทีนี้เราต้องการให้มันมีข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนี้นะครับ ให้เราเลือกแท็บภาคนะครับ เลือกสกรีนเป็น inline list นะครับ แล้วก็มาดูตรง action ตรงนี้ หมายความว่าถ้าเราคลิกที่ภาคใดภาคหนึ่งแล้วให้ view detail ของภาคนั้นนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะมีเขียนคำว่า independent screen configuration per item นะครับ ให้คลิก มันจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะเพิ่ม row ID เข้าไปในข้อมูลหน้าแรกนะครับ คลิก add row ID นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้อีกทีหนึ่ง จะสังเกตว่าตรงนี้ก็จะมี row ID เพิ่มขึ้นมาในแถวแรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาที่ภาคกลาง คลิกที่ภาคกลางนะครับ ภาคกลางเนี่ยก็จะมี title ของมันอยู่แค่อันเดียว ให้เราทำการลบทิ้งนะครับ และกดบวก กด inline list ขึ้นมานะครับ ถ้าหากไม่เจอพิมพ์คำว่า inline list หลังจากนั้นเนี่ยเลือก inline list นะครับ value ของมันนะครับ ให้เลือกเป็นภาคที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น inline list อันแรกของภาคกลางเลือกเป็นภาคกลางนะครับ แล้วก็มาปรับประเภทของ style ให้เป็น map ทำแบบเดียวกันนะครับกับทุกอันเลย เลือก address เป็นพิกัดนะครับ ลองซูมเข้าไปดู เราก็จะได้พิกัดของร้านที่เราเซตไว้นะครับ ต่อมานะครับให้กด back แล้วก็ลองมาดูที่ภาคเหนือนะครับ พอเราคลิกตรงนี้เนี่ยจะสังเกตว่าข้อมูลจะยังไม่ถูกเปลี่ยน เพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยมีข้อมูลของมันเองอยู่แล้ว ให้ทำการลบภาคทิ้งนะครับ แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้เลยกดบวก หา inline list นะครับ แล้วก็ปรับ source value ของ source เนี่ยให้เป็นของภาคเหนือ แล้วก็ปรับสไตล์ให้เป็น map นะครับ ปรับ address เป็นพิกัด เราจะทำแบบนี้นะครับ ทุกภาคเลยก็มาภาคอีสานนะครับ หลังจากที่เราปรับแล้วนะครับ เริ่มจากภาคกลางนะครับ ให้มาดูว่าในข้อมูลตรงนี้เราคลิกที่1 pin นะครับ ถ้าข้อมูลตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ มากดตรง inline list นะครับ ให้เลือกที่ pin ใด pin หนึ่งนะครับ ข้อมูลที่มันขึ้นมาตรงนี้เราสามารถปรับตรงนี้ได้ หลังจากที่เราตั้งตรงนี้เป็นพิกัดแล้วนะครับ ให้มาคลิกที่ pin ใด pin หนึ่งแล้วหลังจากนั้นนะครับ เปลี่ยนตรง detail เนี่ยให้เป็นที่อยู่นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้กับทุกอันเลย หลังจากที่เราได้หน้าแรกครบแล้วนะครับ ลองเช็คดูนะครับว่าได้ตามที่เราต้องการไหม กดภาคกลาง เป็นแผนที่ของภาคกลางนะครับ ภาคเหนือเป็นแผนที่ของภาคเหนือ อีสาน ตะวันออกนะครับ แล้วก็ภาคใต้ ต่อมานะครับ เราจะทำการจัดเรียงข้อมูลที่อยู่ในพินของแต่ละอันนะครับ กดข้อมูลใดข้อมูลหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ย option ทางขวาเนี่ยปกติมันจะอยู่ทางขวาใช่ไหมครับ มันจะย้ายมาอยู่ทางซ้ายแล้ว ให้เราดูประเภทของข้อมูลนะครับ ว่ามันถูกต้องไหม อย่างเช่นชื่อในเนี้ย ถ้าเราคลิก title นะครับ ก็จะมีข้อมูลของ title ตรงนี้ขึ้นมาให้ ผมจะทำการลบคำอธิบายทิ้งนะครับ ต้องการให้มันมีแค่ภาพกับชื่อสำหรับพิกัดเนี่ยผมจะลบทิ้งนะครับ เพราะว่าประเภทของข้อมูลมันผิดนะครับ เบอร์โทรก็ลบทิ้ง คะแนนก็ลบทิ้งนะครับ จะเหลือไว้แค่นี้นะ หลังจากนั้นทำการบวก component ใหม่ขึ้นมานะครับ อันแรกจะเป็น text นะครับ เพราะว่าเป็นคำอธิบาย ต่อมาจะเป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเนี่ย ถ้าเกิดประเภทของข้อมูลมันผิดนะครับ เปลี่ยนเป็นโทร ต่อมาจะเป็นพิกัดนะครับ เราจะใช้ประเภทเป็น map อันถัดไปจะเป็นคะแนนนะครับ rating แล้วก็สุดท้ายจะเป็น comment นะครับ ผมจะเติมเส้นไปนิดนึงนะ เพื่อให้มันดูสวยงามนะครับ ระหว่างคะแนนกับคอมเมนต์นะครับ อาจจะปรับคอมเมนต์ให้เป็น 5 ดาวนะ มาดูนะครับว่าภาคกลางเนี่ย ข้อมูลอื่นๆมันถูกเปลี่ยนไปไหม ก็จะเรียงตามนี้นะครับ นี่ลองมาดูภาคอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเราลองคลิกที่ pin นี้นะครับ จะสังเกตว่าข้อมูลตรงนี้ไม่ได้ถูกเปลี่ยนไปด้วย เพราะว่าที่เราไปติ๊กตั้งแต่ตอนแรกให้เลือกว่าหน้าแต่ละอันจะมี format ไม่เหมือนกันนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถจะจัดการหน้าให้เป็นแบบที่เราต้องการได้ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเรามี 5 ภาค เราก็ต้องมานั่งทำ5รอบนะครับ
One eternity later.
ทีนี้ลองมาดูตรง side menu นะครับ จะสังเกตว่าพอเราคลิกที่ side menu เนี่ย ก็จะมีแต่ละภาคขึ้นมานะครับ ลองคลิกตามแต่ละภาคดู ผมว่าทิ้งไว้เป็นแบบ list ก็ดีนะครับ เพราะว่าแบบเมื่อกี้ก็เป็นแบบ map ไปแล้วนะครับ ถ้าทุกคนนะครับอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเติมไปได้นะครับ เราอาจจะทำเป็นแอปชี้เป้าตามประเภทของสินค้าก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่นเราไปงานกาชาด เราต้องการกินกาแฟ เราอาจจะปรับตรงนี้ให้เป็นกาแฟ ปรับตรงนี้ให้เป็นอาหาร ปรับตรงนี้ให้เป็นเสื้อผ้าเนี่ย ซึ่งคนที่ไปงานกาชาดเนี่ยอาจจะแตะตามประเภทของสินค้า แล้วก็จะรู้ได้ว่าสินค้าประเภทนี้มีอยู่ที่ไหนบ้างรอบๆตัวเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อ label นิดนึงนะครับ ไอตัว setting ของ UI ใหม่นะครับ จะอยู่ด้านบนตรงนี้ คลิก แล้วก็ปรับได้ตามสะดวกเลย ต่อมานะครับ เราอาจจะเพิ่มตัวที่เชื่อมต่อกับคนทำแอปนะครับ โดยการไปที่แชทนะครับ เปิดลูกกระตาขึ้นมา มันก็จะขึ้นแท็บของแชทนะครับ แล้วก็คือเขาสามารถคลิกแล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปได้ แล้วก็ต้องยืนยันอีเมลก่อนถึงจะแชทคุยกับเราได้นะครับสำหรับไอคอนนะครับ ก็ไปที่ Canva นะครับทำการสร้าง ไอคอนมาเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มากดที่ Publish ที่ขวาบนนะครับ แล้วก็กด Publish App หลังจากนั้นนะครับ ก็มาตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งว่า Thailand All Tour กด Copy นะครับ เรามาเปิด Incognito นะครับ เอา URL เนี่ยลงมาใส่ไว้นะครับ แล้วก็ดูว่าแอปเราเป็นไงบ้าง แอปที่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ episode นี้นะครับ ถ้ายังไงฝากติดตามกันใน episode ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ